ค่ะ
อยากรู้ว่าในบ้านใครดุที่สุด เจ้าระเบียบที่สุด
น้องบุ๊กอะสิ
บุ๊กเนี่ยแหละครับ
ใช่ค่ะน้องบุ๊กเนี่ย
คือบุ๊คโกะเป็นคนที่ชอบแบบไม่ชอบเห็นอะไรสกปรกชอบความเป็นระเบียบจริงๆตัวเองก็ไม่ได้เป็นคนระเบียบจัดมากหรอกแต่เวลาเห็นอะไรที่มันแบบสมมติว่าเราจ้างแม่บ้านมาทำความสะอาดบ้านแล้วเรารู้สึกว่าของชิ้นนี้มันต้องอยู่ตรงนี้แต่ถ้าเกิดมันย้ายที่แล้วเราหาไม่เจอเราจะอารมณ์เสียแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาเพิ่งมาทำความสะอาดบ้านทำไมสกปรกอีกแล้วชอบความสะอาดเพราะเวลาไปบ้านคนอื่นแล้วบ้านเขาสวยจัดเขาสวยแต่แม่จะเป็นฝ่ายเก็บของเก่า
เออ
คือแม่เนี่ยอะไรก็เสียดายไปหมดถ้าเราทิ้งแล้วสามารถวิ่งไปทวงรถขยะกลับมายังได้เลย
อันนี้พูดจริงอันนี้พูดจริง
เคยด้วย
ไม่ได้ทำรอบเดียวด้วยนะคะ
ใครไปทิ้งอะไรใครไปทิ้งอะไร
นี่คือเบลอะต้องบอกก่อนว่าเวลาแม่ไม่อยู่บ้านจะเหมือนแบบว่าเหมือนเราเองก็เก็บกดเหมือนกันเพราะแม่ชอบเก็บของเยอะมากเราก็ทำไมพอแม่ไม่อยู่ปุ๊บพี่บุ๊กเร็วพี่บุ๊ก
ทิ้งอะไรบ้าง
ทุกอย่าง
ทิ้งหมดเลยอะ
ทิ้งอะไรที่มันไม่จำเป็นต้องบอกก่อนนะสิ่งที่ไม่ทิ้งอย่างที่แม่ชอบอะแม่ชอบเก็บถุงพลาสติกเอาไว้
แก้วน้ำ
แก้วน้ำไม่มีแก้วธรรมดาแก้วน้ำจากต่างประเทศพี่ก็เก็บมา
กระป๋อง
กระป๋องน้ำอัดลมนางบอกว่าสวยดีบอกแม่ไม่ต้องเก็บมามันหนักกระเป๋า
พวกช้อนพลาสติกทิชชู่อะไรอย่างเงี้ย
นางเก็บหมดล่าสุดซิงค์ที่เราทิ้งไปแล้วซิงค์ล้างจาน
แม่ก็ไปเก็บ
ก็ไปลากกลับมา
มันยังใช้ได้อยู่
แม่ไปเอามาทำไมซิงค์อ่ะนางบอกน้องผู้ช่วยว่าไงรู้ไหมเอาละบุ๊คโกะโบลันเบลเยียมไม่อยู่เราเอาขึ้นรถไปเลยถ้าเขาจะบ่นมันถึงบ้านแล้วบ่นไม่ได้แล้ว
แล้วประเด็นคือก่อนถึงบ้านก็คือให้เขาอ่ะดับรถก่อนแล้วก็ค่อยๆย่องเอาของเข้าไปเก็บในบ้านเงียบๆบอกว่าอย่าสตาร์ทรถทิ้งไว้นะพอถึงปุ๊บแล้วดับเลยแล้วเดี๋ยวแม่เอาลงถามทำไมอ่ะเดี๋ยวได้ยิน
เนี่ยเป็นห่วงเรื่องนี้จริงๆเป็นแค่ห่วงเรื่อง
แล้วแม่เก็บเอาซิงค์กลับไปทำอะไร
แม่ก็ไปไว้ล้างจาน
แม่ที่บ้านมีซิงค์4 อันแล้วจะล้างยังไง แม่ที่บ้านมีซิงค์ล้างจาน4 อันจะวิ่งไปวางยังไงมันไม่ได้หรอ
ใช่แม่
คนโบราณรู้ป่ะเขาเป็นอย่างเงี้ยคนรุ่นเก่าอ่ะเขาจะเสียดายไปหมดเหมือนสมัยบุ๊คโกะอะไรเงี้ยน้องๆอาจจะไม่ทันกันตู้เย็นตู้นึงมันมีซ่อมนะมันมีร้านซ่อมตู้เย็นมีปะผุทันไหมพวกนี้ทันไหมน้องๆ
ไม่ทันมีแต่ซ่อมอย่างเดียว
คือมันมีตู้เย็นเมื่อก่อนมันเป็นทำจากโลหะจากเหล็ก มีปะผุอะแล้วมีซีลใหม่มีฉีดไอ้โฟมใหม่อะไรเข้าไปข้างในตู้หนึ่งใช้กัน20 ปี เมื่อก่อนเนี่ยคนไทยจะประหยัดมากเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นมันติดเป็นนิสัยบางทีแล้วเฮ้ยมันยังใช้ได้อยู่อย่าทิ้งแต่เดี๋ยวนี้ตู้เย็นมันก็มีอายุการใช้งานเขาไม่ให้เสียแล้วให้ทิ้งเลยเพราะว่าเดี๋ยวไอ้ตัวเขาเรียกอะไรตัวที่มันฉนวนกันความเย็นมันจะซึมออกมาถ้าเราไปโรงงานดูโรงงานเครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะระบุเลยเครื่องหม้อหุงข้าวใช้กี่ปี แอร์ใช้กี่ปีนะครับตู้เย็นใช้กี่ปีแล้วเราก็ควรจะโละแล้วก็เปลี่ยน
บางทีนวัตกรรมมันดีขึ้นแล้ว
แม่จะฟังตรงนี้แหละจะฟังแค่ตรงนี้แหละเดี๋ยวพอมาสักครึ่งชั่วโมงแม่ก็จะลืมแล้ว แล้วแม่ก็จะเก็บเหมือนเดิมที่บ้านล่าสุดบ้านหลังเดียวคือตู้เย็นที่ซื้อให้คือใหญ่มากแล้วนะใหญ่มากล่าสุดมีอีก2ตู้เย็น คือเราอ่ะดูเราเชื่อ
ซึ่งครั้งนี้ไม่ได้เก็บของตัวเองกลับมานะไปเก็บของบ้านอื่นมา
ซื้อมา
แล้วไม่ได้เก็บหน้าบ้านคนอื่นนะเข้าไปในบ้านเขานะ
แล้วก็
คืออย่างนี้แม่ก็อันไหนที่มันไม่ได้ใช้บ้างนะแม่ก็ขายไปก็ได้นะให้มันมีน้อยๆหน่อยแม่มีตู้เย็นถึง3ตู้เนี่ยมันเหนื่อยบุ๊คโกะในการล้างตู้เย็นนะ
เหนื่อยคน
ละแต่ไม่เป็นไรถ้าเรื่องล้างตู้เย็นถนัดมาก ชอบความสะอาดชอบความสะอาด คือจริง
ๆแล้วแม่รู้ไหมว่าบุ๊คโกะเป็นแบบนี้ตั้งแต่เด็ก
อ๋อไม่ทราบค่ะ
แม่ทราบคุณพ่อ
ก็ทราบเหมือนกันแต่ตอนเอาไปให้ย่าเลี้ยงที่เชียงใหม่พอกลับมาน้องบุ๊คเขาก็ใส่รองเท้าคัชชูแม่แล้วเมื่อก่อนแม่ทำงานราชการ
อันนี้แม่โทษย่า
ไม่หรอกคือ
อ๋อตั้งแต่ไปเชียงใหม่มากลับมาปั๊บใส่รองเท้า
อย่าไปโทษใครเรื่องเลี้ยง ต้องบุ๊คโกะบอกกันเลยว่าบุ๊คโกะเกิดมาบุ๊คโกะรู้สึกเลยว่าเราพิเศษกว่าคนอื่น
ยังไงไม่รู้
เพราะเรารู้สึกว่าเราชอบกิจกรรมกับ โรงเรียนเราชอบแบบบางทีเขามีแบบรำมวยเราชอบเดินแบบรำหงอะไรอย่างเงี้ยเราชอบอย่างนั้นมากกว่า
ตอนแม่คลอดออกมาร้องยังไงไม่รู้
ตอนเด็กคนอื่นจะร้องแว่แว่แว่เขาหมอตบก้นบุ๊คโกะก้นร้องเลย
ว่า
ว้ายหมอ
ใช่เหรอ
หมอตบก้นแล้วนิ้วดันพลาดแจกด้วยสุด
นี่แหละ
พี่บุ๊คและอยากรู้คุณพ่อพี่บุ๊คดุปะ
พ่อดุเพราะว่าพ่อเป็นทหารพ่อก็รับราชการเป็นทหารคุณแม่ก็รับราชการเป็นทหารแล้วเป็นเด็กอยู่ในกรมทหารด้วยแต่ก็อย่างที่บอกว่าเราเป็นอย่างนี้เราก็ไม่อยากจะแอบเพราะมันเหนื่อยเพราะเวลาเจอเพื่อนๆคนอื่นน่ะที่เขาเป็นลูกทหารเหมือนกันบางทีเป็นลูกนายทหารเขาเหนื่อยนะแต่เราก็โชคดีที่เราก็เปิดตัวตั้งแต่เด็กอ่ะแต่ว่าการใช้ชีวิตเด็กๆที่เป็นตุ๊ดเด็กอ่ะมันก็อาจจะยากกว่าคนอื่นเขาเพราะพ่อก็เป็นแบบว่า
เราอยู่ในกรมอ่ะ
ใช่ก็จะโดนล้อบนบูลลี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เชิดไม่สนใจเพราะเรารู้สึกว่าเราก็มีดี
อะไร
แล้วในชีวิตในกรมบุ๊คโกะเคยหลงรักไหมพวก จ่าแบบ
วิ่ง
ทหารเกณฑ์หล่อๆเงี้ยมีไหม
เด็กๆอ่ะไม่เคยแอบชอบคนที่แบบอายุมากกว่าเคยแต่จะชอบแบบรุ่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราขอโทษตรงนะเราใช้ชีวิตแรดมากไม่ได้เพราะว่าพ่อเนี่ยอยู่ในกรมทหารเพราะฉะนั้นถ้าเราทำอะไรผิดนิดเดียวรู้ถึงหูพ่อเลยดังนั้นเนี่ยเด็กๆเราก็จะค่อนข้างมีความแบบ ไม่มีความแจ๊ดแจ๋แต่ก็ไม่ได้เยอะจนแบบว่า
นี่เวลาแจ๊ดแจ๋ทำไมต้องหันไปมองน้องแอร์ผม
อะไรอ่ะ
มีความแจ๊ดแจ๋มีความ
อันนี้แจ๊ดแจ๋อย่ามาหันมามองตรงนี้ไม่ได้เรียกว่าแจ๊ดแจ๋
เรียกว่า
ตอแหล
แต่มันก็จะแบบแสดงออกมามากมายในกรมไม่ได้แต่ถ้าเกิดอยู่นอกบ้านเงี้ยอยู่กับเพื่อนๆที่โรงเรียนเงี้ยก็จะเต็มที่แบบไม่มี limit
ถ้าพ่อรู้พ่อจะทำอะไรเรา
คือ จากครั้งแรกเลยที่พ่อรู้ว่าแต่งหญิง พ่อก็มาจากที่ทำงานเลยขับมอเตอร์ไซค์แต่มาแล้วไม่
เดี๋ยวนะครับ
เปลี่ยนเสียงมอเตอร์ไซค์ได้ไหม
ขอเปลี่ยนเสียงมอเตอร์ไซค์จริงๆครับผม เพราะว่ามันเป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นเก่าแล้วก็ ท่อมันบีบนะครับเสียงมันออกงั้นครับ
ให้ขับรุ่น
แต่ครับทำเป็นเสียงท่อแบบท่อระเบิดแล้วเป็นตูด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 ก็ได้ครับ
เป็นก็ขับมอเตอร์ไซค์มาเราก็ยังไม่ทันจะเหลียวไปหามองพ่อเลยสิ่งที่เราได้ก็คือมีการประทะของขาพ่อแล้วก็แอกบินได้เลยค่ะอยากให้คนไทยพ่อเตะ
เตะเลย
พ่อเตะเพราะว่าพ่อเป็นผู้ชายไงเขาอยากให้เราเป็นเด็กผู้ชายเพราะพ่อเราอ่ะในจังหวัดนั้นคือเขาก็ส่งให้เราไปเรียนออกกำลังกายให้ไปเล่นกีฬาเพราะเรารู้สึกว่า เขาอะจะได้แบบเป็นแม่แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราเป็นแล้วมันไม่ใช่โรคติดต่อหรือว่ารักษาหายกันง่ายๆเราเป็นแบบนี้พ่อก็พยายามเรียนรู้และเข้าใจ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่พี่ตอนที่พ่อรู้ครั้งแรก
อู้ฉันเป็นตั้งแต่เด็กๆเลยจริงๆเกิดมาฉันเป็นตุ๊ดเด็กเลยอ่ะฉันพูด
อ้าวไม่แล้วตอนที่เธอแต่งหญิงแล้วพ่อกลับมาบ้านพอดีอ่ะ
ตอนที่แต่งหญิงแล้วกลับมาบ้านประมาณป.1 ป.2 อะไรอย่างเงี้ยฉันแต่งเลย ใช่แล้วพ่อก็เป็นยาวมากเป็นยาวมาเลยอ่ะไม่หยุดเลยอ่ะ
แล้วเห็นเขาจับโป๊ะได้เพราะว่าเล่นขายของอะไรสักอย่างใช่ไหม
คือเหมือนเล่น
ชอบทำกับข้าวไง
ปกติชอบเล่นทำกับข้าวชอบเล่นพ่อแม่ลูกชอบเล่นเป็นแล้วก็ชอบเล่นเป็นแม่อย่างเดียวเพื่อนคนอื่นไม่ครบเลยเพราะว่า
ไม่เปลี่ยนเลย
ไม่เปลี่ยน
เพื่อนผู้หญิงก็มีอยากจะเป็นแม่
ไม่ได้ แล้วพวกผู้ชายก็บอกว่าโอ๊ยเปลี่ยนมากให้คนที่เป็นแม่บ้างหนูก็เลยพูดสวนเลยงั้นฉันขอเล่นเป็นเมียน้อย
แล้วเพื่อนก็ยอม
เป็นเด็กแก่แดดเพราะดูทีวีเยอะอันนี้ต้องยอมรับว่าเด็กๆสมัยใหม่อย่าดูทีวีเยอะมากนะคะแต่ก็ดูได้นะแต่เด็กๆคือเป็นคนที่ติดโทรทัศน์มากติดทีวีมากฉันชอบดูทีวีชอบดูละครชอบดูอะไรอย่างเงี้ย
ฉันชอบตรงที่เตือนเด็กๆเด็กๆรุ่นนี้อย่าดูทีวีเยอะนะคะ